สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนิยาย DaisyAnnieClub อีกครั้งนะคะ สำหรับในวันนี้จะนำนิยายชุดทะเลทรายแห่งรักมาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ ท่านใดสนใจอ่านนิยายในรูปแบบอีบุ๊กสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ www.mebmarket.com ค่ะ ทรายรอรัก ตอนที่ 10 เสียงพูดคุยเป็นภาษาพื้นเมือง ตามด้วยเสียงหัวเราะดังขึ้นที่หน้าประตูทางเข้าห้องอาหาร บุรุษหนุ่มหน้าตาหล่อคมเข้ม ร่างกายสูงใหญ่และสง่างาม เดินเคียงข้างมากับสุภาพสตรีสาวที่มีใบหน้าสวยงามมาก หากมองระเรื่อยลงมาตามเรือนร่างในชุดกระโปรงยาวสีเหลืองอ่อน จะสังเกตเห็นหน้าท้องนูน บ่งบอกสภาวะหญิงตั้งครรภ์ได้อย่างชัดเจน พิมรดาจ้องมองบุรุษและสตรีตรงหน้าด้วยอาการตะลึงงัน จนกระทั่งคนทั้งคู่เดินมาหยุดยืนตรงหน้าถึงได้รู้สึกตัว เดือนประดับยิ้มให้หญิงสาวที่กำลังออกอาการตื่นเต้นจนเห็นได้ชัด ก่อนกล่าวทักทายหญิงสาวทั้งสองที่มารอเฝ้า สวัสดีคุณบัว รถอุบลถอนสายบัวให้ทั้งสองพระองค์แล้วยืนอมยิ้ม พิมรดารีบทำตามพร้อมกับพูดทักทายตอบ สวัสดีเพคะ หม่อมฉันชื่อพิมรดา เพคะ เธอแนะนำตัวเองเสียงตะกุกตะกัก สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้พบคุณพิมรดา ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว คนนี้หรือที่เดือนจะให้มาออกแบบห้องให้ลูกของเรา เสียงห้าวทุ้มถามขึ้นบ้าง เพคะ พระชายาเดือนประดับตอบรับคำพระสวามี ไปนั่งคุยที่โต๊ะอาหารเถอะค่ะ มารอนานหรือยังคะคุณบัว ตอนท้ายประโยคหันไปถามรถอุบล ซึ่งยืนส่งยิ้มหวานให้ราชองครักษ์ที่ยืนลังท้ายขบวน เพิ่งมาถึงเพคะ ไม่ทันได้รอ รถอุบลตอบคำถาม หน้าเป็นสีชมพูระเรื่อ ไม่คิดว่าพระชายาจะสังเกตเห็น เชิญทุกคนไปนั่งที่โต๊ะดีกว่าค่ะ จะได้ให้เขาเสิร์ฟอาหารเลย ชักจะหิวแล้ว โต๊ะเสวยเป็นโต๊ะไม้ทรงกลมขนาดใหญ่ ปูทับด้วยผ้าลินิน ปักฉลุลวดลายละเอียด ฝีมือประณีตมาก ทุกคนที่รับเชิญร่วมโต๊ะเสวย รอจนองค์เหนือหัวและพระชายาประทับนั่งแล้ว จึงนั่งเก้าอี้ตัวที่เคยนั่งประจำ พิมรดาเห็นว่าเหลือที่นั่งสองที่ที่ยังไม่มีเจ้าของ กำลังคิดลังเลใจว่าจะนั่งเก้าอี้ตัวไหนดี พลันมีมือหนาเหมือนผู้ชายจับพนักเก้าอี้เลื่อนถอยออกให้เพื่อให้เธอนั่งลงสะดวก โดยที่ตัวเขาทรุดตัวลงนั่งเก้าอี้ตัวที่อยู่ติดกันแทบจะในทันที เธอหันหน้าไปหาเพื่อจะกล่าวคำขอบคุณที่เขาช่วยเหลือ แต่พอเห็นเสี้ยวหน้าด้านข้างของผู้ที่ทำหน้าที่สุภาพบุรุษ หัวใจของเธอพลันเต้นแรง ราวกับทะลุออกมานอกอก จ้องมองเสี้ยวหน้านั้นอย่างกับกำลังพบสิ่งประหลาดมหัศจรรย์ ใบหน้าที่ตกแต่งอย่างสวยงามซีดเผือดลงทีละนิด คำขอบคุณหายกลับเข้าไปในลำคอ เธอรีบหันหน้ากลับมองตรงไปข้างหน้า พยายามควบคุมอารมณ์และสีหน้าของตัวเองให้เป็นปกติที่สุด มาทันเวลาพอดีนะฮาซิม ได้ข่าวว่าเมื่อคืนกลับไปนอนที่บ้านเหรอ ผู้เป็นนายเหนือหัวถามขึ้นทันทีที่เลขาคนสนิทนั่งลงที่เก้าอี้ สายของฝ่าพระบาทมีอยู่ทั่ววัง กระหม่อมเลยไม่รู้ว่าจะโกหกยังไง คนพูดนั่งตัวตรงไม่เหลือบแลคนที่นั่งข้างเลยสักนิด เหอะ ทำเป็นยอกย้อน เตรียมตัวไว้เถอะ เดือนรับปากกับฉันแล้ว จะยกนางข้าหลวงให้เข้าพิธีกับนาย อะไรกันฝ่าพระบาท กระหม่อมตกข่าวหรือยังไง ฮาซิมจะแต่งงานกับใครหรือ นายพันเอกจามานเอ่ยถาม นั่นสิ กระหม่อมก็ไม่เคยทราบมาก่อน ราชิตถามขึ้นบ้าง ชีคอาเมลแหงนพระพักตร์ขึ้นสวนเสียงดัง แววพระเนตรเป็นประกายแพรวพราว รู้สึกสนุกที่ได้แกล้งเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกัน ราชิต นายจำที่เราพูดกันตอนงานแต่งงานของจามานไม่ได้หรือ ที่เราบอกว่าฮาซิมคือเจ้าบ่าวรายต่อไปไง ทรงมีรับสั่งเช่นนั้นจริงๆ ราชิตตอบรับคำ พลางรอบกลืนน้ำลาย ถ้าท่านชีคบังคับให้ฮาซิมแต่งงานได้ เจ้าบ่าวคนต่อไปต้องเป็นเขาละสิ เราเคยพูดเล่นหรือไง อาเมลแกล้งตรัสเสียงเฉียบขาด พลางมองหน้าเลขาคนสนิทอย่างคาดคะเน ว่าไงล่ะ ท่านอาไฟซานของนายก็ตายไปนานแล้ว ไม่มีใครบังคับนายได้อีก แล้วนายจะรีรออะไร ในเมื่อเลือกเจ้าสาวเองไม่ได้ เราก็จะหาเจ้าสาวให้ ไม่ดีเหรอ ฝ่าพระบาททรงคิดว่าพระองค์เป็นท่านอาไฟซานคนที่สองหรือยังไง ถึงได้มาบังคับกระหม่อม เดือนประดับฟังที่พระสวามีรับสั่งกับพระสหายทั้งสามแล้ว รู้สึกเห็นใจฮาซิมที่จะต้องฝืนใจแต่งงานตามพระบัญชา จึงพูดตัดบทเพื่อหยุดหัวข้อสนทนาที่ทำร้ายจิตใจองครักษ์คนสนิท วันนี้มากันพร้อมหน้า คุณบัวไม่อยู่เสียหลายวัน ฉันไม่มีเพื่อนคุยเลย ฝ่าพระบาทก็ยุ่งแต่กับเรื่องลงทุน อะไรกันจ๊ะเดือน จู่ๆมากล่าวหาผม ก็จริงนี่เพคะ พรุ่งนี้จะเสด็จไปนิวยอร์กด้วยไม่ใช่หรือเพคะ แค่3 วันเอง รีบไปรีบกลับ ไม่อยากทิ้งให้อยู่คนเดียว เดี๋ยวพี่ชายของเดือนมารับตัวกลับไปบ้านอัครราช อย่ามาล้อเลย เจ้าพี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอกเพคะ เดือนประดับพูดต่อไปอีกว่า เรากำลังเสียมารยาทกันนะเพคะ ดูสิ ปล่อยให้คุณพิมรดานั่งเหงาอยู่คนเดียว พิมรดาสะดุ้งวาบ อยากละลายหายตัวกลายเป็นอากาศธาตุเสียเดี๋ยวนี้ ไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเธอนั่งอยู่ที่นี่ ตรงนี้ คำสนทนาที่ได้ยินเต็มสองหู ทำให้รู้ว่าบุรุษที่นั่งอยู่ติดกันนี้ คือฮาซิม ทาคา ใช่เขาจริงๆ ไม่ใช่คนที่บังเอิญชื่อเหมือนกัน หรือหน้าแขกเหมือนกัน แต่เขาคือผู้ชายคนนั้น คนที่เธอพยายามลืมมาตลอด5 ปี ทันทีที่เสียงหวานใสพูดจบลง สายตาทุกคู่ที่นั่งร่วมโต๊ะเสวย ต่างพากันหันมามองหญิงสาวที่ถูกเอ่ยชื่อแทบจะพร้อมเพรียงกัน จามานกับรถอุบลส่งยิ้มให้กำลังใจ ส่วนลาชิตมองสบตากับเธอแล้วยิ้มให้บางๆตามมารยาท พิมรดาไม่กล้าหันไปทางคนที่บังเอิญนั่งติดกัน มือของเธอสั่นจนไม่กล้าที่จะเอื้อมหยิบจับอะไรบนโต๊ะ สองมือเรียวบีบประสานกันแน่นอยู่บนตัก เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่นึกอยากรู้ว่าฮาซิมจะพูดว่าอะไรเมื่อได้เห็นเธอในเวลานี้ ฮาซิมชะงักจากอาการที่กำลังจะพิงเก้าอี้ให้นั่งในท่าที่สบายขึ้น รู้สึกเหมือนจะขาดอากาศหายใจไปชั่วขณะ พิมรดา ชื่อนี้ไม่เคยเลือนไปจากความคิดคำนึงของเขาเลย เขาค่อยๆหันหน้าไปทางซ้ายมือ มองหญิงสาวที่เพิ่งเลื่อนเก้าอี้ให้หล่อนนั่ง ใบหน้าเคร่งเครียดของเขาเผือดซีดลง แทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง เสียงของพระชายาเดือนประดับดังแว่วๆ จนเขาต้องรีบหันหน้ากลับไปรับฟัง พยายามปรับสีหน้าให้เป็นปกติ คุณฮาซิม ฉันขอแนะนำให้คุณรู้จักคุณพิมรดา มัณฑนากรที่จะมาออกแบบห้องให้ท่านชีคน้อยของเราค่ะ กระหม่อม เขาขานรับแล้วอึ้งอยู่อย่างนั้น รู้สึกลำคอตีบตัน พูดอะไรไม่ออก หัวใจเต้นรัวแรง ราวกับมีใครมาตีกลองอยู่ภายใน พิมรดาหันไปมองสบตากับฮาซิมด้วยสายตาปวดร้าว แต่ก็เพียงแวบเดียว ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชาเฉยเมย เป็นอะไรไปคะ สองคนนี้เงียบกันทั้งคู่เลย กระหม่อมเพียงแต่แปลกใจว่าทำไมบริษัทโตมรถึงได้ส่งผู้หญิงมาทำงาน นึกว่าจะส่งผู้ชายมาเสียอีก พิมรดายิ้มแล้วเชิดหน้า พิมรดาวิษณุวัฒน์ค่ะ เธอแนะนำตัวกับเขา พยายามบังคับไม่ให้เสียงสั่น ยินดีที่ได้รู้จัก ฮาซิมเกือบจะหลุดปากเรียกชื่อหล่อน แต่ยั้งไว้ได้ทัน รับประทานอาหารกันเถอะค่ะ กำลังร้อนๆ เสร็จแล้วเราค่อยคุยกันต่อดีกว่าไหมคะ เสียงของประมุขวังฝ่ายหญิงดังขึ้น ทำให้บรรยากาศที่เงียบไปชั่วขณะกลับมาเป็นปกติ เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะจากผู้ร่วมโต๊ะคนอื่น ฮาซิมรอบถอนหายใจ เมื่อนายเหนือหัวและพระชายาเดือนประดับไม่มีรับสั่งใดกับเขาอีก สายตาคมกล้าของเขาลอบมองพิมรดาเป็นระยะ มือข้างที่ยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบ สั่นจนต้องวางถ้วยลงกับจานรองตามเดิม เขาพยายามคิดหาคำพูดกับพิมรดา แต่ไม่รู้ว่าถ้อยคำเหล่านั้นหนีหายไปไหนหมด ได้แต่นั่งฟังหญิงสาวพูดคุยโต้ตอบกับพระชายาเดือนประดับและรถอุบลอย่างสนิทสนม ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้พบคุณที่นี่ เขาบอกกับพิมรดาเมื่อหล่อนบังเอิญหันหน้ามาทางเขา ฉันก็ไม่คิดว่าจะได้พบคุณอีกเหมือนกัน เสียงตอบห้วนไร้เยื่อใย แพม เสียงเรียกชื่อเบาแทบเป็นเสียงกระซิบ ใบหน้าคมเข้มซีดเซียวลงสะเทือนใจกับคำตอบนั้น คุณพิมรดาเคยทำงานกับวิเวียนที่สหรัฐด้วย นายเคยพบเธอหรือเปล่า ฮาซิมชะงักเมื่อชีคอาเมลตรัสถามขึ้นมา เขาชำเลืองมองพิมรดาแวบหนึ่งก่อนตอบคำถามขององค์เหนือหัว ไม่พะยะค่ะ งั้นก็ไม่ใช่นะสิ ไม่ใช่ เขาตอบ แต่สายตาชำเลืองไปที่หญิงสาว น่าเสียดาย ชีคอาเมลตรัสยิ้มยิ้ม พระชายาเดือนประดับมีสีหน้างุนงง มองหน้าสวามีสลับกับราชองครักษ์ฮาซิม มีอะไรให้น่าเสียดายหรือเพคะ เรื่องมันยาวจ้ะที่รัก ท่านชีคหนุ่มตรัสกับพระชายาด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ ไว้รอเจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังเองดีกว่า พิมรดาเม้มปากแน่น แทบไม่กล้าหายใจด้วยซ้ำ ไม่แน่ใจว่ารับสั่งของท่านชีคอาเมลหมายความว่าอย่างไร พระองค์รู้จักเธอด้วยหรือ หรือว่าฮาซิมนำเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันไปพูดในหมู่เพื่อนชาย คุณพิมรดา เสียงอ่อนหวานของพระชายาเรียกชื่อ เพคะ เธอขานรับ เงยหน้าขึ้นสบสายตาอบอุ่นและเป็นมิตรของฝ่ายที่เรียก ฉันดีใจนะคะที่คุณโตมอนส่งคุณมา เราคงจะทำงานร่วมกันได้ดี เพราะฉันชอบสไตล์ของคุณมาก ที่จัดให้พักที่เรือนรับรองภายในวัง เพราะอยากให้อยู่ทำงานได้สะดวกสบาย ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทาง คุณเป็นผู้หญิง เดินทางมาคนเดียว ฉันไม่อยากให้พักที่โรงแรมค่ะ เกรงว่าจะมีอันตราย อีกอย่าง ประเพณีของที่นี่ยังไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ผู้หญิงไปไหนตามลำพัง ท่านชีคอาเมลยกมือขึ้นโบกพระหัตถ์ราวกับจะบอกปัดคำพูดของพระชายา เดือนพูดอย่างนี้ คุณพิมรดามิหาว่าบ้านเมืองเราเต็มไปด้วยอันตรายเหรอ ก็คราวคุณบัวนั่นไง ถ้าไม่ได้คุณจามานช่วยไว้ เดือนไม่อยากจะคิดต่อเลยเพคะ จะไม่มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นในแคว้นของเราอีกเด็ดขาด ใช่ไหมจามาน นายพันเอกจามานน้อมศีรษะรับคำ ใบหน้าหล่อเหลาคมเข้ม ยิ้มที่มุมปากบางๆ ส่วนสายตาเมียงมองไปทางภรรยาคนสวย เถอะค่ะ เราอย่าพูดเรื่องนั้นกันอีกเลย เดือนอยากจะขอตัวคุณฮาซิมมาช่วยงานสักหน่อย ถ้าฝ่าพระบาทจะทรงอนุญาต ท่านชีคอาเมลเลิกพระโขนงขึ้นข้างหนึ่ง แล้วถามกลับ เดือนจะให้ฮาซิมมาช่วยทำอะไร อยากจะให้คุณฮาซิมช่วยดูแลคุณพิมรดาค่ะ ระหว่างที่เธอมาทำงานที่วัง ถ้าคุณพิมรดาอยากได้อะไรให้คุณฮาซิมช่วยจัดการอำนวยความสะดวกให้ แล้วราชิตล่ะ พระสวามีเอ่ยถามอย่างสงสัย คุณราชิตระยะนี้กำลังยุ่งกับการฝึกมหาดเล็กกับเรื่องสร้างตำหนักใหม่ ไม่อยากรบกวนเพคะ ขอบพระทัยพระชายาที่เห็นใจกระหม่อม ราชองครักษ์ราชิตรีบพูด พลางหันไปยักคิ้วให้เพื่อนรักที่นั่งหน้าเฉยผิดไปจากทุกวัน ถ้าเช่นนั้นก็ตามใจ ชีคอาเมลตรัสกับชายา พิมรดานั่งฟังคำสนทนาด้วยใจที่เต้นละรัว รอบผ่อนลมหายใจ เมื่อไม่มีใครสงสัยหรือซักถามเรื่องราวสมัยฝึกงานกับวิเวียน เธอสังเกตเห็นว่าทุกคนในโต๊ะอาหารต่างรามือจากมื้ออาหารตรงหน้ากันแล้ว จึงถือโอกาสรีบพูดขึ้น พระชายาเพคะ หม่อมฉันอยากเริ่มงานเร็วสักหน่อย จะขออนุญาตไปดูห้องที่จะให้ตกแต่งใหม่เพคะ พระชายาเดือนประดับยิ้ม พยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วย ได้สิคะ จะให้นางข้าหลวงพาล่วงหน้าไปก่อน แล้วช่วงสายๆเราค่อยมาเลือกแบบกัน ขอบพระทัยเพคะ หลังจากพิมรดาเดินตามนางข้าหลวงออกไปพ้นห้องอาหารแล้ว วงสนทนาในโต๊ะมีเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ว่าไงฮาซิม กลับไปนอนคิดมาทั้งคืน เลือกเจ้าสาวได้หรือยัง กระหม่อมทูลแล้วว่าไม่ ฝ่าพระบาทอย่าเพิ่งเร่งรัดคุณฮาซิมเลยเพคะ ระหว่างที่เสด็จไปสหรัฐก็ให้คุณฮาซิมพิจารณาดูอีกที หม่อมฉันลองทาบทามไว้แล้ว ฝ่ายหญิงเขาไม่รังเกียจ องครักษ์ฮาซิมเบิกตาโต สีหน้าของเขายามนี้ ใครเห็นเข้าคงอดหัวเราะไม่ได้ จากบุรุษหนุ่มขี้เล่น ช่างคุย ช่างยั่วเย้า ขณะนี้มีสีหน้าเหมือนคนกำลังสำลักน้ำ ตาเบิกโตอย่างตื่นตระหนก ใบหน้าเป็นสีเข้มจัด สักพักเริ่มซีดเป็นสีเทา พระชายา เขาเรียกเสียงอ่อย คุณฮาซิมมีชื่อเสียงว่าเป็นหนุ่มโสดเนื้อหอมคนหนึ่งในราชสำนัก ฉันคัดนางข้าหลวงคนที่เก่งงานบ้านงานเรือนให้เลยนะคะ พร้อมจะดูตัวเมื่อไหร่บอกมาได้เลย ทรงกลั่นแกล้งกระหม่อม เขาร้องคราง เอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างคนหมดแรง เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบโต๊ะอาหารอย่างพร้อมเพรียงกัน ตามด้วยเสียงกระเซ้าเย้าแหย่ที่ดังเซ็งแซ่ มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่หัวเราะไม่ออก สายตาคมที่ฉายแววปราดเปรื่องอยู่เป็นนิจ ลอบมองเก้าอี้ตัวที่ว่างเปล่าด้านซ้ายมือเป็นระยะ สมองอันชาญฉลาดคิดใคร่ครวญหาแผนการตอบโต้องค์เหนือหัว ไม่ให้พระองค์มาบีบบังคับเรื่องหัวใจกับเขา ใจคอคุณจะไม่ยอมพูดกับผมเลยหรือ สายตาคมเข้มมองสบตาพิมรดา สายตาคู่นั้นทอแสงอบอุ่นและมีแววออดอ้อนอยู่ในที จนคนถูกมองเกิดอาการหวั่นไหว ริมฝีปากของพิมรดาเผยอน้อยๆ สมองของเธอหมุนเคว้งคว้าง รู้สึกเหมือนเวลาจะถอยหลังกลับไปเมื่อ5 ปีก่อน เธอก้าวถอยหลังหลบเข้าไปในเงามืดของมุมห้องที่กำลังวาดแบบ มองเห็นเค้าโครงใบหน้าที่เธอจดจำได้เด่นชัด แม้อยู่ในความฝัน ใบหน้าของชายหนุ่มอ่อนโยน เหมือนเมื่อครั้งที่เคยอยู่ด้วยกัน เสียงพูดของเขาทุ้มลึก มีกังวาน ฟังดูคุ้นเคย แตกต่างจากที่สนทนากันเมื่อครู่ เธอสูดลมหายใจเข้าแรง เมื่อเงยหน้าสู้สายตาแวววาวเหมือนตาเสือของเขา ดิฉันไม่ทราบว่าคุณพูดเรื่องอะไร คุณมาที่นี่ทำไม ฮาซิมถาม พลางก้าวเดินมาข้างหน้า ดิฉันมาทำงานให้พระชายาเดือนประดับ คุณก็ได้ยินแล้วนี่คะ เธอตอบคำถาม พยายามไม่ให้เสียงสั่น ข้อนั้นผมรู้แล้ว แต่ผมถามเพราะอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงยอมมาที่บาราคัต วันนั้นคุณบอกว่าคุณจะไม่พบผมอีก ฉันยังยืนยันคำพูดนั้น และที่ฉันมาที่นี่เพราะคิดว่าคุณอยู่ที่สหรัฐ ไม่คิดเลยว่า เธออึกอักไม่พูดต่อ แล้วผิดหวังมากไหม เขาถามก้าวเข้ามาประชิดตัวพิมรดา ทำไมฉันต้องรู้สึกแบบนั้นด้วยล่ะ เธอย้อนถาม พลางก้าวถอยหนีจนหลังชิดกำแพงห้อง ฮาซิมตัวใหญ่และหนาขึ้นกว่าแต่ก่อน เขายกแขนทั้งสองข้างกั้นไม่ให้เธอถอยหนีไปทางไหนได้อีก แล้วก้มลงมาจนใบหน้าอยู่ในระดับเดียวกับเธอ ท่าทางของเขาดูหงุดหงิดไม่พอใจ จนเธอไม่กล้าสู้สายตา สะบัดหน้าหนีไปอีกทาง แต่มือเขาข้างหนึ่งเลื่อนมาจับปลายคางไว้มั่น บังคับดวงหน้างามให้หันมาสบตากับเขา พิมรดาตกใจ รีบยกมือขึ้นปัดมือที่เกาะกุมปลายคางของตัวเอง แต่ไม่สำเร็จ คุณจะทำบ้าอะไร ปล่อยนะ แค่มือบางๆของพิมรดาแตะผิวเนื้อ ก็ทำให้ชีพจรของเขาเต้นแรง มุมปากของฮาซิมแย้มขึ้นน้อยๆ คุณทำให้ผมประหลาดใจมาก แต่คุณก็มาทันเวลาพอดี เขาปล่อยมือจากปลายคางเธอกระทันหัน ความแปลกใจทำให้พิมรดายืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกที่ไม่เห็นนางข้าหลวงคนใดเดินผ่านมา คุณพูดอะไร ฉันไม่เข้าใจ ฉันจะทำงานค่ะ เธอพูดจบก็เลี่ยงจะเดินหนี ไม่ให้ไป อยู่คุยกันก่อน เขาดึงร่างบางเข้ามาในวงแขน ปล่อยนะ ก็อย่าดื้อสิ ฮาซิมพูดชิดใบหูเล็กหอมกรุ่น สองแก้มของคนฟังแดงซ่าน บ่งบอกถึงความเขินอาย แต่ยังกล้าต่อปากคำ คุณจะพูดอะไรก็พูดมาสิ ค่อยว่าง่ายขึ้นหน่อย พิมรดายิ้ม พยายามแกะวงแขนที่รัดอยู่รอบตัว แต่ยิ่งดิ้นเหมือนเขาแกล้งรัดให้แน่นขึ้น คุณปล่อยก่อนได้ไหม ถ้าใครมาเห็นเข้าจะทำยังไง กลัวหรือ ความจริงตอนที่ท่านชีคตรัสถาม ผมน่าจะพูดความจริง คุณฮาซิม เถอะ ผมยังไม่บอกใครตอนนี้หรอกน่า จะตอนนี้ตอนไหนก็บอกไม่ได้ทั้งนั้น ทำไม หรือว่าคุณมีผู้ชายคนใหม่แล้ว คนถามถึงกับต้องข่มความอัดอั้นตันใจ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งนิ่งไม่ยอมตอบคำถาม มโนธรรมเริ่มเข้ามารบกวนจิตใจ เพราะรู้ตัวดีว่าเมื่อ5 ปีก่อน เขาเป็นคนที่ตัดสินใจผิดพลาดเองที่บอกเลิกกับหล่อน คุณแต่งงานแล้วหรือ เขาถามเสียงหยัน ค่ะ พิมรดาตอบเสียงหนักแน่น ฮาซิมคลายอ้อมกอด แล้วคว้ามือซ้ายของพิมรดายกขึ้นดู ตรวจหาหลักฐาน โกหก เขาพูดแล้วยิ้มใส่ตาหล่อน ผมรู้ว่าคุณไม่มีวันมีใครอื่นอีกนอกจากผม ที่ผมพูดจริงหรือเปล่า แพม ทรายรอรักตอนที่ 10 ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในครั้งหน้า ท่านใดสนใจอ่านนิยายในรูปแบบอีบุ๊กสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ www.mebmarket.com ค่ะ วันนี้ต้องลาแล้ว สวัสดีค่ะ